สวัสดีครับมาพบกับรายการ Topic เด่นและคอมเมนต์เด่นเย็นนี้ อี พี แปดสิบเจ็ด นะครับกระแผม รายการ Topic เด่นและคอมเมนต์เด่นเย็นนี้ครับเป็นรายการที่เอา Topic เด่นๆในช่วงเวลานั้นครับและคอมเมนต์เด่นๆในช่วงเวลานี้มานั่งดูมานั่งชมแล้วก็มานั่ง react กับ topic นั้นๆครับผมเชื่อว่านะครับคนไทยจะตั้งกระทู้อะไรและจะตอบคอมเมนต์อะไรไม่แพ้ชาติใดในโลกครับใครชื่นชอบคอนเทนต์วันนี้ครับเจอทุกวันพุธแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์คลิปนี้ฝากกดติดตามช่องกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆจากช่องเรานะครับอย่าลืมครับฝากคอมเมนต์ใต้คลิปครับมีเสนอแนะแนะนำติชมคอมเมนต์มาได้ยินดีรับฟังและพัฒนาคอนเทนต์ไปพร้อมกันนะครับกระผม ฝากแท็กคนที่คุณรักใต้คอมเมนต์จะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกับเราครับฝากแชร์คลิปนี้ออกไปยังโซเชียลที่คุณรักและช่องแชทที่คุณชอบจะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกับเราทุกคนเช่นเดียวกันนะครับ เอาละครับเพื่อเป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเราไปดูหน่อยวันนี้มีคอนเทนต์อะไรน่าสนใจและน่าสนใจมากกันบ้างนะครับไปไปดูกัน ถ้าแฟนบอกว่าให้ลาออกมาอยู่บ้านเขาจะเลี้ยงเองเพื่อนๆจะลาออกไหมคะ คำถามวัดใจไหมฮะ แบบว่าเฮ้ยเราเลี้ยงเธอได้ทั้งชีวิตน่ะแต่ชีวิตเธออาจจะสั้นและไม่ยาวหน่อยนะ feel นี้แหละฮะผมเข้าใจได้ เดี๋ยวเราไปดู top comment เขาพูดถึงประเด็นนี้และชาวเน็ตพูดถึงประเด็นนี้อย่างไรนะครับบันเทิงแน่โจหัวมาก็สนุกละเออ อย่าออกเชียวนะคะหาเงินได้เองจะซื้ออะไรจะให้ใครช่วยใครก็ได้แต่ถ้าลาออกมาแบมือขอเงินคนอื่นใช้จะต้องอธิบายเหตุผลทุกครั้งนานไปมองเราเป็นภาระไปอีกศักดิ์ศรีแทบไม่เหลือละค่ะ ประสบการณ์ตรงไหมครับเนี่ย จุกแบบจริงฮะ ฉะนั้นเรามาดูนะครับว่าชาวเน็ตพูดถึงประเด็นนี้อย่างไรใครมีความรู้สึกร่วมหรือเคยมีสถานการณ์ร่วมคอมเมนต์หน่อยอยากรู้เหมือนกันครับไป เอาละครับมีบางคอมเมนต์นะครับดุเดือดกันมากครับบางคอมเมนต์บอกไว้ว่านะครับอย่าออกค่ะนอกจากจะเห็นสิบล้านเข้าบัญชีค่อยสบายใจหน่อยออกก็ได้ห้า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  โอ้สุดยอดครับบางคอมเมนต์นะครับบอกว่านะครับเขาเลี้ยงเราได้แต่พ่อแม่เราในวันที่เราล้มป่วยนะครับหรือช่วยตัวเองไม่ได้นะครับหรือช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ครับเขาจะไม่ยินดีหรือรับภาระตรงนี้หรอกนะครับเฮ้ยสุดยอดไปเลย คือว่าเขาอาจจะดูแลเราได้แต่คนรอบตัวเราอ่ะฉะนั้นครับควรจะมีอะไรที่เป็นของเรา ตามนั้นนะครับมีคนบอกว่าอยู่ที่ว่าคุณผู้ชายเอ่อคุณได้ผู้ชายแบบไหนครับและทุกคนมั่นใจรู้จักผู้ชายที่คุณเลือกมากแค่ไหนครับแต่ละครอบครัว มีบริบทต่างกันด้วยนะครับ กว้างจังวะ เหมือนถามแบบกว้างๆอ่ะ เอาแบบเจาะจงหน่อยได้ปะ หรือประสบการณ์ตัวเองหรือยังไงหรือว่ามาแก้ตรงแก้ต่างหรืออะไรฮะเนี่ยเออ นะครับบางคนว่าบอกคอมเมนต์ว่านะครับ ไม่เสมอไปนะครับผมมองผมว่ามองโลกในแง่ร้ายเกินนะครับต้องรู้จักตกลงกันเรื่องทรัพย์สินด้วยนะครับทางนี้รู้สึกว่าคุณโชคดีที่ภรรยาเสียสละออกจากงานมาเลี้ยงลูกครับ อันนี้ดีนะครับพอภรรยาเสียสละครับสามีก็จะรักมากเช่นกันนะครับไม่มีใครเลี้ยงลูกได้ดีเท่าแม่แล้วนะครับเฮ้ยอันนี้ก็จริงครับนอกเอ่อแต่เราให้ความมั่นใจเขานะเราขยันทำงานเราไม่เที่ยวกลางคืนไม่สูบบุหรี่ อ่าไม่สูบบุหรี่บ้านและสมบัติทุกอย่างเป็นชื่อภรรยาหมดเลยครับ เอาแบบว่าไม่มีเราเขาก็อยู่ได้นะครับเงินเดือนก็ให้ครับค่าใช้จ่ายลูกค่าใช้จ่ายในบ้านครับเราจัดการให้หมดครับไม่ให้เขาลำบากเลยศักดิ์ศรีไม่เหลือคือยังไงเลี้ยงลูกเหนื่อยกว่าทำงานอีกนะเอาจริงๆ เต็มไปด้วยความรับผิดชอบเลย เลยล่ะนะครับ อันนี้คือในมุมของเจน t l e แมนหรือว่าผู้ชายที่ดีไงครับ แต่ส่วนใหญ่ไม่ใช่แบบนั้นนะฮะ อย่างคุณมีถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่า ไม่พูดถึงตัวเองเนี่ย เอออันนี้ได้ก็ต้องดีไปแล้วคอมเมนต์โอ้โหหนักมากคอมเมนต์คอมเมนต์บอกว่านะครับ ร้อยพ่อพันแม่ค่ะแต่ละคนโตมาไม่เหมือนกันนะครับต่อจากคอมเมนต์เมื่อกี้นะครับอย่าเอานิสัยและความคิดของคุณไปวัดกับผู้ชายทั้งโลกเพราะคนเฮียครับในคราบเทพบุตรมีอีกเยอะ <laughs> ดูโหนกระแสปะเนี่ยฮัลโหล บางคอมเมนต์บอกว่านะครับไม่มีใครมองโลกในแง่ร้ายหรอกเขาเรียกว่าเตือนกันค่ะ ส่วนใหญ่ก็โลกสวยมโนกันทั้งนั้นครับไม่ใช่ทุกคนจะโชคดีนะครับขนาดทำงานเองโดนไล่ออกบ้างครับบริษัทไม่จ่ายบ้างนึกแค่ภรรยาโอกาสอีกฝ่ายจะเออมันโอเคเข้าใจแล้วฮะเหมือนนายจงนายจ้างก็ยังมีหลุดนี่นั่นอีก บางคอมเมนต์บอกว่านะครับคำว่าไม่เสมอไปครับเลิกพูดได้ไหมครับแล้วจะเสี่ยงหรอนะครับแล้วเครื่องหมายคำถามนะครับ question อยู่สี่อันนะครับใจคนเรานะครับอยู่พลิกไปทางไหนก็ได้ครับวันนี้รักพรุ่งนี้เห็นเป็นภาระทำไงครับเอาอะไรมารับประกันนะครับซื้อประกันไงเออ <laughs> ไม่ใช่เด็ บางคอมเมนต์นะครับมันอยู่ที่แฟนครับถ้าเป็นคนดีก็ดีไปครับถ้าเป็นแค่แรกๆหลังๆมามองว่าเราเป็นภาระก็กลับไปทำงานตอนอายุเยอะแล้วจะจะยากแล้วด้วยนะครับอ๋อเข้าใจละ โอเคดีอยู่นะก็จะมีบางคอมเมนต์ที่เขาเห็นต่างครับบางคอมเมนต์บอกว่านะครับใช่แล้วจะมั่นใจได้ไงว่าเขาจะรักเราให้เงินเรานะครับโอ้โหแต่ละคอมเมนต์โหดมากนะครับไม่เปลี่ยนไปแต่จริงๆแล้วมันก็แค่ไม่ใช่แค่เรื่องนี้อย่างน้อย เมียทำงานด้วยอีกคนหาการเงินในครอบครัวก็จะมั่นคงเพิ่มขึ้นเอ้ยถูกต้อง และเกิดในวันข้างหน้าครับ หลัวล้มครับก็ยังมีเมียที่ทำงานได้ครับ เงินช่วยประคับประคองได้บ้างก็คือหาหลายทาง แล้วก็มาเหมือนมาจุนเจือก็มาใช้ให้มันสมดุลกันอย่างเงี้ยครับ เอออันนี้ก็น่าสนใจครับบางคอมเมนต์นี้ บางคอมเมนต์ไม่อะไรนะ ไม่ลำบากไม่ลำยากเขาเขียนไม่ลำยากไม่ลำบากหรอกครับ อย่างที่เคยบอกไว้สมบัติเป็นชื่อภรรยาหมดเลย แต่บ้านอย่างเดียวเป็นอ๋อโอเคพูดไปนะครับ ส่วนมากไม่เป็นงั้นสิก็บางคอมเมนต์นะครับเอาละครับใครคอมเมนต์เห็นยังไงนะครับคอมเมนต์ได้ครับแล้วก็บอกว่า อย่าเที่ยวหาทำครับทะเลาะกันทีใจคงสั่นลุ้นว่าผู้ชายจะให้เงินไหมนะครับโอ้ยบางคอมเมนต์ บางว่าออกให้โง่สิ <laughs> เอาละฮะใครคิดเห็นประการใดหรือยังไงคอมเมนต์หน่อยผมก็อยากรู้เหมือนกันครับ คนที่ทำงานแบบส่งๆแล้วได้ดีก็มีแต่จุดๆๆพนักงาน Delivery เท่านั้นแหละ แล้วก็เครื่องหมายอัศจรรย์เครื่องหมายตกใจอีกสามอันอีกสองอันนะครับ ส่งส่ง คือหมายความว่าเสร็จไปวันๆคือไม่ได้เอาอะไรเพิ่มเติมไม่เอาอะไรสักอย่าง ไม่ใช่ส่งส่งแบบ Delivery อะไรเงี้ยฮะ มันคนละความหมายหรือเปล่าวะ ก็ไม่ชัวร์หรือว่าจะเล่นมุกสองแง่สองงามก็ไม่แน่ใจครับ เดี๋ยวมาดูว่า top comment และชาวเน็ตพูดถึงประเด็นนี้อย่างไรครับ เปิดมาก็แบบ <laughs> แล้วแต่นะ คนที่ทำงานแบบเหยียบย่ำผู้อื่นแล้วได้ดีก็มีแต่หมอนวดเท่านั้นแหละ <laughs> เออ มึงสินเสมอกันดี สุดยอดฮะสองคนนี้ เดี๋ยวเราไปดูนะว่าชาวเน็ตพูดถึงประเด็นนี้อย่างไรไอ้เหี้ยก็เปิดมาแล้ว top comment นี้ก็มันเทินแล้วไปไปดูกัน <laughs> เอาละครับ บางคอมเมนต์ก็เปิดมาครับว่าคนที่ทำงานลวกๆแล้วได้ดีก็มีแต่คนขายก๋วยเตี๋ยวเท่านั้นแหละ <laughs> มาแข่งกันวะเฮ้ยง่ายกันวะนะ มีคนบอกว่านะครับ คนที่เรียนแล้วได้ดีก็มีแต่เท่านั้นแหละ ที่เหลือไม่มี A สักแถว อ๋อได้ดีคือดีด็อก มีบางคอมเมนต์บอกว่าทำงานแบบสับๆแล้วได้ดีก็คือคนที่ขายลาบเท่านั้นแหละ <laughs> มากูอ่านสนุกนะ บางคอมเมนต์บอกว่านะครับ คนที่ร้อนๆมาคือคนที่อยู่กับไฟเท่านั้นแหละอือ เรียกว่าคนที่ไม่ควรเอางานกลับมาทำที่บ้านก็มีแต่สัปเหร่อกับผู้คุมเรือนจำเท่านั้นแหละ มันทำที่บ้านได้ใช่ไหม ย้ำทำถนนด้วยอ่ะพอทำที่บ้านไม่ได้มันเยอะใหญ่เกิน <laughs> มีคอมเมนต์ครับว่าพวกที่ทำงานแบบสุกเอาเผากินครับ มีแต่พวกปลาย่างกุ้งหมึกเท่านั้นแหละ นี่จะมาเล่นมุกกันหมดเลยใช่ไหมเนี่ย มีคนบอกถั่วต้มนะครับ มีคนบอกคนที่ทำงานแบบพูดจาไปเรื่อยแล้วได้ดีตรงจุดนี้น่าจะเป็นหมอดูนี่แหละ อันนี้บางๆนิดนึงถือว่าแบบกรุบกริบไปจืดจางนิดนึงนะฮะ มีคนมาคอมเมนต์นะครับทำงานไปวันๆแล้วได้ดีก็มีแต่ในเท่านั้นแหละนะครับ วงเล็บครับ ข้าวกะเพราหมูสับตั้งตอนไปเยี่ยม อ๋อแบบ <laughs> เย็นชาม บางคนบอกว่าคนที่ทำงานแบบรีบๆก็เป็นนักวิ่งเท่านั้นแหละ มาโจ๊กมุกกันใหญ่เลยวะบางคนบอกว่าคนที่ทำงานเช้าชามเย็นชามก็มีแต่คนที่เปิดร้านขายจานกับชามแบบเรานี่แหละนะครับ แล้วแท็กชื่อด้วยครับปลอมาอ่านเม้นต์นะครับมีการแท็กให้มาดูด้วยมาช่วยแบบเป็นหน้าม้าหน่อยนะครับบางคนนะครับคนที่ทำงานแล้วสบายคือคนที่ขี้เกียจเท่านั้นแหละ ก็จริงนะใช้คนอื่น มีคนบอกว่าเหลืออะไรให้กูเล่นบ้าง เนี่ยมาแบบน้อยใจฮะ ไม่ได้ก็เอ่อไม่ไม่ได้ดีก็มีค่าส่งช้า โอเคครับส่งไม่ส่งนะเสียหายเหยียบไปเอ้ยสุดยอดครับอันนี้น่าจะเป็นความในใจพูดถึงการส่งของครับบางคนบอกว่านะครับขอไปที่ขอนานนะครับอ่ะใครมีคอมเมนต์เพิ่มเติมนะครับเหลืออะไรให้เล่นอยากรู้คอมเมนต์หน่อยนะครับ กูก็ไม่เหลืออะไรให้เล่นแล้วแหละไปอย่างไรบ้างครับกับ อี พี นี้ครับถ้าชื่นชอบอย่าลืมฝากกดไลค์คลิปนี้ครับฝากไว้ตามช่องกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆจากช่องเรานะครับอย่าลืมครับฝากคอมเมนต์ใต้คลิปครับมีอะไรเสนอแนะแนะนำติชมคอมเมนต์มาได้ยินดีรับฟังและพัฒนาคอนเทนต์ไปพร้อมกันนะครับกระผม ฝากแท็กคนที่คุณรักใต้คอมเมนต์จะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกับเราครับฝากแชร์คลิปนี้ออกไปยังโซเชียลที่คุณรักและช่องแชทที่คุณชอบจะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกับเราทุกคนเช่นเดียวกันนะครับกระเพม ขอบคุณมากฮะ